กองทัพจีนลั่น พร้อมแท็กทีมรัสเซียสู้เพื่อความยุติธรรม เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ที่อยู่ๆเซเลนสกี้ไปโผล่ที่การประชุมแชงกรีล่าที่สิงคโปร์เฉยเลย คาดหวังว่าจะโฆษณาและเชิญชวนให้เอเชียเข้าร่วมการประชุมสันติภาพที่จะจัดขึ้นฝ่ายเดียวโดยสหรัฐและก๊วนกับยูเครน สอกเขาว่ามันจะเหลวไม่เป็นท่านะคะ เพราะรายใหญ่อย่างจีนและซาอุดิอาระเบียไม่เล่นด้วย ไบเดนก็ยังไม่ไปอีกด้วยนะคะ ส่งแต่ตัวแทนไป มันบ่งบอกอะไร มันบ่งบอกว่าสิงคโปร์ซึ่งต้อนรับขับสู้เซเลนสกี้ให้กล่าวสุนทรพจน์ด้วย บ่งบอกความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐ ในก๊วนของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกต้านจีนนั่นแหละ งานนี้ชนกันทางวาทะเปรี้ยงปร้างทั้งสหรัฐจีนและในงานเดียวกัน จะว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้อีกเหมือนกัน อินโดนีเซียออกมาประกาศจะส่งทหารไปร่วมกองกำลังสันติภาพเพื่อยุติศึกกาซา มาดูกันนะคะ วันที่ 3 มิถุนายน 2567 สำนักข่าว Military Review และ Global Times รายงานว่า ตัวแทนอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมของสาธารณรัฐประชาชนจีน พันเอกพิเศษ วูเฉียน โฆษกกลาโหมของจีน กล่าวว่ากองทัพจีนพร้อมร่วมมือกับกองทัพรัสเซีย เพื่อปกป้องความยุติธรรมในโลกและความเป็นกลางระหว่างประเทศ ตลอดจนพยายามทุกวิถีทางเพื่อรับรองความมั่นคงระหว่างประเทศและระดับภูมิภาค พร้อมปฏิบัติตามมติที่สำคัญของประมุขทั้งสองรัฐอย่างเต็มที่ ขณะที่ในการกล่าวสุนทรพจน์ที่งานแชงกรีล่าที่สิงคโปร์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะคะ ได้ตอกย้ำจุดยืนต่อปัญหาไต้หวันและปัญหาทะเลจีนใต้อย่างชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงตงจุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีน ประกาศแนวทางต่อความมั่นคงทั่วโลกในวันปิดการประชุมแชงกรีล่าในสิงคโปร์เขาเสนอความคิดเห็น นโยบายของจีนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความมั่นคงระดับโลกด้วยมุมมองระดับโลก คือเอาผลประโยชน์ของชาวโลกเป็นที่ตั้ง ขณะเดียวกันก็ย้ำจุดยืนที่มั่นคงของจีนต่อคำถามไต้หวันและปัญหาทะเลจีนใต้ ที่จริงให้สัมภาษณ์แรงนะคะ แต่ว่าสื่อส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ระบุชัดถึงคำแบบแดงแจ๊ดหรือคำรุนแรงที่รัฐมนตรีกลาโหมจีนใช้ ที่จริงก็ใช้ภาษาการทูตค่ะ แต่ความหมายนั้นก็คือ ใครแตะเรื่องไต้หวันจะไม่ยอมประมาณนั้น ในสุนทรพจน์ของเขาในการประชุมใหญ่ที่แชงกรีล่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะคะ ตงกล่าวว่าวิสัยทัศน์ของจีนในการสร้างชุมชนที่มีอนาคตร่วมกันสำหรับมนุษยชาติ เขาเชิดชูนโยบาย Global Development Initiative Global Security Initiative และ Global Civilization Initiative แนวคิดหรือวิสัยทัศน์อันนี้ประกาศมานับปีเลยนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากนานาชาติทั่วโลกทีเดียว แนวคิดอันนี้สะท้อนให้เห็นกระแสแห่งประวัติศาสตร์และความปรารถนาของผู้คนทั่วโลก เป็นการตอบสนองผลประโยชน์และความต้องการของนานาชาติทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่ของใครหรือประเทศใดประเทศเดียว ฝ่ายจีนยินดีทำงานร่วมกับทุกฝ่าย อันนี้รัฐมนตรีกลาโหมยืนยัน เพื่ออะไร เพื่อปกป้องผลประโยชน์ด้านความปลอดภัยที่ชอบด้วยกฎหมายของทุกประเทศ เขาเน้นกฎหมายเป็นหลักนะคะ ท่าทีของจีนไม่ใช่รุนแรงหรือเอาความต้องการตัวเองเป็นฝ่ายเดียว เขาเน้นกฎหมายรวม กฎหมายสากล เพื่ออะไร เพื่อสร้างระเบียบระหว่างประเทศที่ยุติธรรม และสมเหตุสมผลมากขึ้น ให้ความสำคัญกับสถาบันความมั่นคงในภูมิภาคอย่างเต็มที่ พัฒนาความร่วมมือด้านกลาโหมอย่างเปิดกว้างและปฏิบัติได้จริง เขายืนยันว่าจีนเป็นตัวอย่างหนึ่งของการสร้างความมั่นคงทางทะเล ต้องยังกล่าวย้ำอีกนะคะว่าความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลด้านความปลอดภัยในพื้นที่เกิดใหม่ในโลกนี้ สร้างสถานการณ์ใหม่ของความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคด้วย แล้วก็ตั้ง <coughs> และตั้งใจทำให้เอเชียแปซิฟิกเป็นจุดยึดในการพัฒนาและเสถียรภาพระดับโลก นั่นก็คือจีนไม่ได้ต้องการตัวเองเป็น center นะคะ แต่ต้องการพัฒนาให้เอเชียแปซิฟิกเป็นศูนย์กลางการพัฒนาของโลกในวันนี้ไปจนถึงอนาคต สาระสำคัญของสุนทรพจน์ของออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งไปเลย อันนี้สื่อ Global Times และก็ผู้เชี่ยวชาญของจีนเขาสรุปนะคะว่า อเมริกาตั้งเป้าที่จะบรรลุความเป็นผู้นำในอินโดแปซิฟิกผ่านโครงการริเริ่ม ค่อนข้างเป็นด้านการทหารด้วย อย่างเช่นออคัส ควอดและพันธมิตรการทหารอื่นๆ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะดึงญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เข้ามาร่วม ทางจีนเขามองว่านี่คือ นาโตเวอร์ชันอินโดแปซิฟิก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจีนเองก็มองว่านี่เป็นความเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ที่มีข้อบกพร่องมาก และการรับรู้ด้านความปลอดภัยแบบเข้าใจผิดของสหรัฐก่อให้เกิดความวุ่นวาย ความขัดแย้ง และแม้กระทั่งสงคราม แทนที่จะเสริมความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคและในโลกด้วยสำหรับความขัดแย้งปาเลสไตน์และอิสราเอลนะคะ จีนโดยตรง ยังกล่าวว่าจีนจะทำงานร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมการหยุดยิงและยุติความเป็นปรปักษ์มันดูยากนะคะมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่จีนก็ยังมุ่งมั่นและจีนก็พิสูจน์ว่าอะไรยากๆจีนทำได้หลายอย่างแล้วอย่างเช่นการเป็นกาวใจให้ซาอุดิอาระเบียกลับมาคืนดีกับอิหร่านนั่นเองในการ <coughs> ในงานเดียวกันผู้นำอินโดนีเซียออกมาประกาศนะคะว่าพร้อมส่งกองกำลังรักษาสันติภาพไปยังฉนวนกาซาเพื่อหยุดสงครามอิสราเอลและปาเลสไตน์มันตรงกับข้อเรียกร้องของอิรักและจีนก่อนหน้านี้เลยโดยยังเชื่อมั่นว่าสหประชาชาติจะจัดตั้งกองกำลังสันติภาพเข้าแก้ไขปัญหาในกาซาอย่างแน่นอนเรื่องนี้ปราโบโว สุเบียนโตประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะคะกล่าวในงานปราศรัยแชงกรีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์เมื่อวันเสาร์ค่ะก่อนที่จีนจะกล่าวสุนทรพจน์เขาบอกว่าประเทศอินโดนีเซียยินดีจะส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อบังคับใช้ในการหยุดยิงในฉนวนกาซาอย่างทันทีเขากล่าวย้ำนะคะว่าเมื่อจำเป็นและเมื่อได้รับการร้องขอจากสหประชาชาติก็พร้อมที่จะสนับสนุนกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อรักษาและติดตามการหยุดยิงที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดจนให้ความคุ้มครองและความมั่นคงแก่ทุกฝ่ายนี่ก็ยังไว้ไมตรีนะคะไม่ได้แสดงความเป็นศัตรูซะทีเดียวก่อนหน้านี้ผู้นำของโคลัมเบียก็ประกาศเช่นเดียวกันพร้อมส่งกองกำลังสันติภาพเข้าสู่ฉนวนกาซาหากสหประชาชาติร้องขอมาเช่นกันคือทุกฝ่ายยังชูนะคะความเป็นหนึ่งเดียวของสากลและก็ยังหวังให้สหประชาชาติเป็นตัวกลางเชิดชูความยุติธรรมได้แต่ในความเป็นจริงมันจะทำได้หรือไม่เวลาไม่นานนี้แหละค่ะก็จะได้เห็นกันดูเหมือนว่าการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจโลกขั้วเดี่ยวที่สหรัฐเป็นแกนนำกับมหาอำนาจโลกหลายขั้วที่รัสเซียจีนและอิหร่านเป็นแกนนำอยู่ในเวลานี้มันขยับใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าสหรัฐนั้นพยายามเชื่อมโยงปัญหาในศึกยูเครนมายังอิสราเอลปาเลสไตน์และก็มายังไต้หวันในทะเลจีนใต้การเปิดทางให้เซเลนสกี้ร่อนไปทั่วโลกแล้วก็มาป่วนที่แชงกรีล่าเพื่ออะไรก็เพื่อโฆษณาการประชุมสันติภาพที่ฝ่ายมหาอำนาจขั้วเดี่ยวก๊วนสหรัฐนั่นแหละค่ะร่วมกับยูเครนจัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่กี่วันข้างหน้านี้เองก็จะเกิดแต่ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวไม่เป็นท่านะคะเพราะนอกจากจะไม่มีรัสเซียซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงแล้วทั้งจีนและซาอุดิอาระเบียออกมาประกาศยืนยันค่ะว่าไม่ไปร่วมแน่นอนใช้เหตุผลที่ว่า มันเป็นการพูดฝ่ายเดียว และแม้แต่สหรัฐเองก็ยังไม่ไปค่ะ คือไบเดนไม่ไปส่งแค่ตัวแทน ฉะนั้นจะมีความหมายอะไรทำให้เซเลนสกี้หัวร้อนบ่นว่าสหรัฐแรงๆเลยค่ะ ในขณะเดียวกัน พื้นที่สู้รบในแนวหน้าทั้งยูเครนและแนวหน้าที่อิสราเอลก็เดือดระอุคุชนไม่หยุด โดยตัวแทนของสหรัฐทั้งยูเครนและอิสราเอลกำลังโดนยำเละค่ะ